กินก๋วยเตี๋ยวแห้งกัน ก๋วยเตี๋ยวแห้งต้มยำ เป็นไง อืมกูด ของแพ็คก็มีก๋วยเตี๋ยวแห้งต้มยำ แพ็คก็กินเหมือนกันวันนี้ ทำเอาอะไรน้ำ เขย่าเขย่าปนกัน
ถ่ายยัง
ถ่ายแล้วกดแล้ว กินโลด ขยำขยำเขย่าให้มันเข้ากัน มันจะได้เข้าเนื้อ ยังไม่ได้ขยำ
ยังไม่ขยำเนื้อ
ไม่ต้องขยำใครไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวขยำ ก็เลยไม่ขยำ กินคำใหญ่
อืม
กินคำใหญ่
อืมอืมอืม
อ่ะแม่กิน โอ้ใส่พริกเยอะแท้
พี่น่ะมันอะไรนี่ใช่
อืมพี่นัททำไมอ่ะอืม
เนี่ย
เป็นไงอ่ะ
Good.
เอาอะไรอ่ะ ต้อง mix ก่อน แม่ใส่มะนาวไปแล้วนะ
ไข่อ่ะ
เออ
ไม่ taste เลย
แม่ใส่มะนาวไปแล้ว
ยังไม่ taste เลย
ฮะ
ยังไม่ taste เลย
เปรี้ยวลูก
เอาปะ
ฮะ
เอาปะ
ไม่เอา
ชิมก่อน
ชิมก่อน ค่อยใส่
ชิมละ
เป็นไง
อร่อย
ดูสีดิ สีแดง เผ็ดหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
มากินที่ fifty forty met challenge
อืม
มากินได้หมด
อร่อยแล้ว แซ่บ ลองใส่นี่ดู ใส่นิดเดียว
Look at that color. Oh no, red more than my oil เลย
อืม
ดูดิ
อืม
ดูดิ
อืม อันนี้ก็เผ็ดนะ ตาไก่ ศรีราชา ศรีราชา ซอสพริก
จริงให้ชามยังไง
ก็ยี่ห้อเขาอ่านดิ ศรีราชา
C Sriracha
อืม
something.
อืมเนาะ ไม่มิกมากหรอถั่วงอกอยู่ข้างล่างเต็มเลย
หืม ไม่รู้
ผักอะ
ว่าเอาไว้วางตรงนี้ทำไมอ่ะ
ผักรองข้างล่างไง
มีผักหายเผ็ดนะ
อืม อืม ไปนี่ก็อร่อยดี แถว อยากกิน อยากกินก๋วยเตี๋ยวแห้ง
ลวกหม้อกินกับน้ำ
ฮะ
ลวกหม้อกินกับน้ำ
อืม เผ็ดอะไร เผ็ดอันนี้
เอ็มพริก
จะหมดละ อืม อืม ไม่
หายไม่อ้อยเลย
อืม เผ็ด
หายไม่อ้อย
เผ็ดมาก
ลืม where watch you
ทำไมอ่ะ
เผ็ดมากอยากกินนี่ กินได้ กินอันหนึ่ง
อืม
วิตามินซี ไม่ไปหรอ
อืม ไปไหน
ไปนอน
กระบะแตกวันนี้ กินข้าว กินก๋วยเตี๋ยว กระบะแตก ทนไม่ไหว ลุกฟิตซะหน่อย ตั้งเสร็จแล้ว
อืม
หืม ไม่เอา
ค่ะ ไปกินมอแต่ไม่อ้อย
หืม
กินมอแต่ไม่อ้อย
อืม พริกอันเนี้ยเผ็ดอ่ะ
เผ็ด like สี่สิบเมตรปะ
อืม สี่สิบเม็ดอันมันเผ็ดจนหูชาหมดแล้ว มันปากเปิดมันชาหมดแล้วไม่รู้รสเผ็ดอ่ะ
เผ็ดเวอร์มันไม่เผ็ดเลย ใช่
อืม
แม่มากินเผ็ดห้ามกินน้ำ
อืม
มันไม่ทำ anything มันจะกินน้ำทำไมอ่ะ
อืม เห็นหนูกินน้ำกินเอากินเอา ส้มนี่มันเปรี้ยว
หืม
กินเผ็ดแล้วกินน้ำทำให้ท้องเสีย เปล่าใช่ไหม
อืม
ไม่รู้แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันคิดเอาเอง
ไม่ได้ มี project เราทำเป็นเพราะล่ะกินพริกอะ นั่นไม่ให้หนึ่ง quarter milk ใช่
อืม
แล้วเรากินไง พอไม่บอก anything about that แต่กินฮอลเพนยง ไม่เผ็ดเลย
อืม
เรากิน the spiciest one เผ็ดกินนมหมดเลย
อืม
ต้องไป outside อีกวิ่งไปวิ่งมา
อืม
เผ็ด
หมดยัง ไปละ หมดเกลี้ยง bye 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 ก่อน bye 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 bye.
Bye.